Infin The Infinity ยิงปราปรา Infin ของจริง Infin เจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ Infinity Kill
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่ในรายการนี้นะคะ ก็ทุกคนอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ ไม่มีคนข้างๆนี่นาอาจจะแบบ เอ๊ะวันนี้จะเป็นรายการอะไรนะ วันนี้ก็เป็นรายการกินกัน FINFIN เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีโลแกนมาเป็นเพื่อนแล้วนะคะ
ทิชชู่ซับหน้า หายได้ปะ
เรามีสมาชิกคนใหม่ค่ะ สมาชิกคนใหม่ก็คือ ตาดาพี่ Katuuui ของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการกินกันFINFIN นะคะ
เย้
เย้
พี่ Katuuui เป็นใครลองแนะนำหน่อย
Katuuui ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจมก็เป็นสตรีมเมอร์อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ของที่อินฟินด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ของที่อินฟินด้วยฝากตัวได้วยนะคะ
ใช่ ปกติพี่ชอบกินพวกอิซากายะร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ ยิ่งรู้ว่าเป็นบุฟเฟ่ก็ ชอบ
ใช่ ก็วันนี้ก็จะเป็นร้านที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เจ้าแรกๆของอิซากายะด้วย ก็ตอนนี้เราก็อยู่ตรงแถวๆบรรทัดทองตรงถนนเจริญเมือง ร้านนี้ก็จะมีหมด3ชั้น แต่ละชั้นก็จะเป็นร้านอาหารที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ใต้รสดีเด็ดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ชั้นแรกเป็นอะไรบ้างนะพี่
ชั้นแรกเหรอคะ ก็จะเป็น <laughs> อันแนวแบบอาหารจานเดียวตามนี้เลยค่ะ ชั้นสองนะคะจะเป็นชาบูบุฟเฟ่ชั้นสามอ่ะ
ก็เป็นที่เราจะไปรีวิว
อ๋อใช่ที่เราจะไปรีวิวแปลกเนาะที่แบบมีหลายชั้นแบบนี้ไม่เคยเจอแบบมีลงมีลิฟต์ให้เราขึ้นด้วยอะนะ
ใช่ ใช่
เออ
วิธีการขึ้นง่ายๆ ก็กดลิฟต์แล้วก็ไปกดที่ชั้น3ได้เลย
ค่ะ
ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
กดชั้นห้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่กดว่ารักพี่ได้
เย้
แครอทแครอท
เดี๋ยวกลับมากินนะแม่
บ๊ายบายโกเบต
3 2
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ MVP อะครับนาน
แก้งานอีกแล้วเหรอครับ
ๆขอกินด้วยได้ไหม ไม่ได้ ลาเล่น
ฉีกและยิ้ม ไปกับขนมปังโกเบรด
ก็ตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านแล้วก็คือพี่เขากำลังช็อกอยู่ว่ามันเยอะมาก ก็วันนี้เราก็จะเป็นโปร 429 ซึ่งความจริงแล้วมันมีโปร 429 แล้วก็มีโปร 229 ก็คือจะเป็นโปรที่แบบว่าคุ้มมากก็จะมีแต่ของกินกินเล่นของอิซากายะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นความอิซากายะก็จะต้องแบบมีพวกแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่ดื่มนะคะวันนี้เราขับรถมา
นี่ นี่ไงเมนูยอดฮิตหมูสามชั้นเบคอนเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
นี่
แล้วยังไม่ได้กินข้าวด้วยกินข้าวยัง
ยังค่ะ มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เนี่ย มาแน่นอน
แล้วก็เวลาสั่งเขาให้เราสแกนอันนี้สั่งนะคะทุกคนสแกนได้เลยค่ะ <laughs> สแกนแล้วตอนนี้ ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ามี2กล้องนะคะวันนี้เราคือมีช่องของ Infini แล้วก็มีช่องของพี่แจมด้วยก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะลงคลิป
อ๋อมาเป็นสแกนดูเมนูแทนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใครไปกินบุฟเฟ่ต์น่าจะรู้นะเขาเป็นสแกนดูเมนูแทนแล้ว
ใช่
ไม่จำเป็นต้อง ใช้เมนูอันนี้
ใช่เราจะเอาเมนูที่แบบว่าเด็ดๆมาเลย
สั่งแล้วค่ะ หลักๆก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อ ชิกุวะ ชิกุวะอันนี้ไม่รู้คืออะไร แต่เดี๋ยวลองสั่งมาดูว่าเป็นยังไง
ได้
ชิกุวะคืออะไร
ขึ้นค่ะ
ชิกุวะ
คือว่าหน้าตาแบบนี้ปึ้งอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
<laughs> แล้วคนตัดต่อมองแล้วนะแบบอะไรนะ
ดีมาก รู้งาน
รู้งาน
สเต็กหมูแล้วก็เสือร้องไห้ ส่วนที่เหลือก็ ทิ้งสั่งไปเยอะแล้วก็เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะคะ ก็เดี๋ยวมาแบ่งกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่มาเรามาคุยกันดีกว่าว่าพี่เป็นแบบว่าตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่บ้างคะแบบว่า
ก็ตอนนี้นะคะก็ทำเป็นสตรีมเมอร์เป็นหลักค่ะ แล้วก็ รีวิว แล้วก็ถ่ายรายการบางครั้งอาจจะมีถ่ายโฆษณาด้วยนานๆครั้งนะคะ ก็ตอนนี้แต่หลักๆก็คือ stream เกมเป็นหลักค่ะ
แล้วแบบว่าอยากรู้ว่าแบบก่อนที่พี่มาเป็นอินฟลูอะไรเงี้ยค่ะพี่ทำอะไรมาก่อนเหรอคะ
ขายของออนไลน์ค่ะ
จริงเหรอพี่
เออ
ขายอะไรอ่ะ
เสื้อผ้ามือสอง
ยังมีไอจีอยู่ไหม <laughs> ยังขายอยู่ไหมคะ
มีแต่ว่าล้างไปแล้วค่ะ
อ๋อก็คือก่อนอันนี้พี่ก็คือขายของออนไลน์มาก่อนเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่
อ่า
ออนไลน์หมดเลย ก็ชอบนะ แต่ก็เหนื่อย
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีตอนอาหารมากันครบดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะเพลินไปหน่อย
ค่ะ โอ้อาหารมาแล้วนะคะ เยอะมาก ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับประทานอาหารกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนั่นก็คือขนมปังโกเบตค่ะ ก็ฝากโกเบตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อิ่มคุ้มเต็มคำต้องโกเบตค่ะ
อ่ะก็มากันแล้วอาหารตอนนี้ก็คือเต็มโต๊ะเลยก็คือที่เราสั่งไปก็คือมาครบแล้ว
ว้าว
ปกติก็คือพี่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นแนวนี้อยู่แล้วเลยใช่ไหมคะหวานใช่ไหมพี่ยังไม่คน
ใช่ค่ะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
พี่ยังไม่คนเลย พี่ต้องคนก่อนหรือเปล่า
มันต้องคนเหรอ
พี่ต้องคนก่อนหรือเปล่า
เอาเวรกรรมจริงเหรอต้องคนเหรอต้องคนเหรอ
ใช่ ใช่
โอ้
อันนี้พี่สั่งอะไรมานะคะ
สตรอเบอรี่โซดา
ตะกี้ก่อนที่อาหารจะมาก็คือแอบซวบไปแล้วหนึ่งจานเต็มๆก็คือรู้เลยว่าทำไมถึงแบบมีบุฟเฟ่อาหารแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันอร่อยมากทุกคน แบบปกติแล้วบุฟเฟ่ที่ทุกคนกินก็จะเป็นแบบปิ้งย่างชาบูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือของอันเนี้ย ก็ไม่แพ้กันเด้ออ่ะก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มที่อันแรกเลยอันนี้เป็นลิ้นวัว ทาดาเป็นลิ้นวัวปกติพี่กินลิ้นวัวไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยงั้นพี่ต้องลอง
<laughs> โอเค
นี่เป็นลิ้นวัว
ต้องลองใช่ไหม
เดี๋ยวจะลองลิ้นวัวกันนะคะ อืม
อืม
ไม่เหนียว
นุ่มมากไม่ติดฟันด้วย
เป็นไงพี่ครั้งแรกรสชาติเป็นไง
แปลกๆแต่ว่าอร่อย
อืม
แต่ไม่เคยกินลิ้นวัวเลย
ไม่เคยกินเลยเหรอคะ
ไม่เคยเลย
ปกติลิ้นวัวถ้ามันจะแบบ อร่อยอร่อยนุ่มๆอ่ะไม่มันหายากมากเพราะว่าปกติมันเหนียว
ก็ลองมันเหนียวอ่ะ
ปกติมันเหนียวมาก นานๆทีหนูก็จะเจอแบบนุ่มๆเหมือนกัน
ขอลองสามชั้นหน่อยนะคะ ของโปรด อันนี้เป็นสามชั้นนะคะนี่ ละลาย อื้อหือ
แล้วมันยังร้อนอยู่ด้วย
ละมุนเวอร์ จะบอกว่าเป็นราคา429ที่ คุ้ม นี่ก็เมนูที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะเสือร้องไห้ก็จะเป็นเนื้อที่มีความติดมัน นิดนึงถึงปานกลางถึงมาก
แต่มันก็จะมีความเหนียวด้วยนี่เขาบอกแต่ร้านนี้เรามาลองกันว่าเหนียวไหม
แล้วแต่ร้าน ใช่ ก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ
นี่ นิ่มมาก อืม ร้านนี้ไม่มีเนื้อไม่เหนียวเลย กลิ่นหอมด้วย
คิดถูกแล้วที่ไม่ได้กินข้าวมา จะได้โซยเต็มที่
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กินข้าวมาก็อย่าลืมนะคะขนมปังโกเบรดสามารถหาซื้อได้ทางเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
อิ่มคุ้มเต็มคำค่ะ
ลูกค้ารักลูกค้าหลง
อันนี้หม่าล่าเหรออยากลอง
อันนี้คือหม่าล่านะทุกคนก็คือในร้านอาหารญี่ปุ่นก็มีแนวแบบจีนๆหม่าล่าหม่าล่านี้ด้วย ดูท่าทางไม่ได้เผ็ดมากคิดว่าถ้าเกิดคนไม่ทานเผ็ดน่าจะทานได้ อันนี้ของหนูเป็น เห็ดเข็มทองพันเบคอน
อันนี้น่าจะเป็นหมูมั้ง
หมูหมัก
ไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ลองมาชิม
เพราะถ้าเผ็ดแล้วก็
กินน้ำ อืม
จะบอกว่าที่นี่ทุกอย่างนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะนงจะเหนียวนะไม่มี นิ่มมาก
อร่อยมากทุกคน เหลือนี้มันคือซอส original นะเริ่มสับสนเพราะมันไม่เผ็ดเลยของพี่เผ็ดไหมคะ มัน
น่าจะเป็นรสชาติสำหรับแบบชาวต่างชาติด้วยมั้งคิดว่านะ
อืม
มันก็เผ็ดแหละแต่ว่า ไม่ได้เผ็ดขนาดที่แบบกินไม่ได้
อืม
อะไรอ่ะอันเดียวกันปะ
อันเดียวกันเหรอ
เรายังไม่ได้ลองอันนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสันคอนะคะเพราะจากที่กินมาตอนแรกที่ถิงถิงกินหมดไปแล้วหนึ่งจานถ้วนก่อนถ่ายรายการ ดูทรงน่าจะชอบมาก
มันอร่อยมากกินแล้วทุกคนจะแบบ
<laughs> หยุดไม่ได้
รู้แล้วว่าทำไมต้องมาตอนแรกจะกินแค่คำเดียวแต่ว่าพอกินมาแล้วแบบ
คำเดียวไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง อืมมันเป็นเนื้อที่แบบหอมหวานแบบ หวานโชยุแบบ กำลังดี
ไม่เลี่ยนเลย
อืม
โกลเด้นตา
อันนี้ถูกใจโอเด้งสุดๆ ซุปโอเด้งอร่อยมาก อร่อยที่สุด สั่งเพิ่มไหมคะ
ได้เหรอคะเอากลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พูดไม่ได้แล้ว อันนั้นไม่ได้ ก็ถือกันไปของปากของคอแล้ว ก็คือรายการที่เราสั่งมาก็คือยังไม่หมดด้วยนะ
มันมีอีกเยอะมากแต่ว่า
นี่ยังไม่ถึงแบบครึ่งหนึ่งของที่เขามีด้วยซ้ำทุกคน แต่คือเราแค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าอร่อยแล้วอะ
ใช่พอหอมปากหอมคอนะคะวันนี้
ใช่ ก็ ขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ ที่ให้เรามาก็คือร้านเรานะคะ อยู่ที่ถนนเจริญ อยู่ที่ร้านอยู่ที่ถนนเจริญเมืองนะคะ อยู่ตรงหัวมุมสะพานอ่อน แล้วก็ร้านนะคะอยู่ที่ชั้น3นะคะรสดีเด็ดชั้น3นะคะ เป็นอิซากายะก็จะได้มากินร้านแบบนี้เลย
แล้วก็ใครที่ อยากลองเมนูมากกว่านี้นะคะ ก็ มาลองได้ตามที่ถิงถิงบอกนะคะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราเนาะขนมปังโกเบตค่ะ อิ่มคุ้มเต็มคำค่ะ
เย้แล้วก็ฝากติดตามพี่ Katuuui ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามถิงถิงด้วย แล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะก็
Infinity ด้วยนะคะ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ก็ฝากช่องทางของพี่
น่ารัก
Katuuui ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ Facebook Katuuui TikTok JamKatui IG แจมเคทีค่ะ ฝาก insert ได้นะคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปกินกันต่อแล้ว แล้วก็ทีมงานข้างหลังก็จะได้กินกันต่อด้วย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากพี่ Katuuui ไว้ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ จุบุ